ตอนนี้ก็เต็มตู้แล้วนะครับผม อ่ากำลังจะเริ่มออกเดินทางนะครับผม นี่ก็ตีสามครึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับ จากบ้านเจาะไอร้องนะครับผมนราธิวาส ไป นครพนมครับผมออกเดินทางกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกเดินทางแล้วนะครับผม ตีสามยี่สิบกว่านาทีนะครับ เต็มแล้วครับปล่อยเลยนะครับผม แล้วก็ไปกันเรื่อยๆนะครับผม พอออกจาก อ่าตะกี้ออกมาจาก ที่จอดขึ้นของนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม เพราะว่าตรงไปไม่ได้นะครับใช่ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานี่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เลี้ยวก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ออกเดินทางมา เรื่อยๆนะครับออกมาตะกี้ได้สักห้ากิโลนะครับผม ก็ต้องขี่คอยระวังนิดนึงนะครับสายไฟ ต่ำมากนะครับ แล้วก็จะไปเจอ ด่านทหารครับตรงด่านทหารก็สายไฟต่ำอยู่นะครับ อันนี้อากาศ เย็นมากครับฟ้าขึ้นเลยครับ อากาศเย็น นี่ครับ นี่ ถึง ด่านทหารนะครับ ผมต้องระวังสายไฟเพิ่มนะครับแล้วก็ซิกแซกซิกแซกลึกด้วยนะครับ สายไฟต่ำ ต่ำเกาะหูตู้เลยนะครับ ต้องคอยดู นี่ครับ อ่าซิกแซกสลับฟันปลานะครับแล้วก็ลึกมากครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เข้านี้ก่อนนะครับ ไม่เท่าเดิมเท่าเท่าเดิมป่ะเนี่ย อ่าเปิดกระจกดูสายไฟด้านบน ครับแล้วก็ออกจาก ด่านทหารมาเรียบร้อยนะครับสับฟันปลาแบบลึกมากนะครับแบบเฉียดเลยครับ ห่างเหล็กกั้นแค่ อ่าประมาณคืบหนึ่งครับล้อ แล้วก็เหล็กกั้นก็จะเป็นไอ้นี้ด้วยนะครับอะไรนะเขาเรียกอะไรนะก้างปลาอะไรเนี่ยครับถ้าเกิดเหยียบไปก็เรียบร้อยครับยางระเบิดนะครับ เสียวด้วยครับกลางคืนไม่เหมือนกลางวันครับการมองเห็นไม่ชัดเท่ากลางวันนะครับผม ถึงด่านอีกแล้วนะครับผมด่านซิกแซกนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเลี้ยว แยกหน้านะครับผม นี่ เขาก็เริ่มตื่นกันมา ทำของขายครับเนี่ยแยก อ่าถ้าตรงไปก็เข้าตัวเมืองนะครับที่ตอนขาเข้ามาเรา เราเลี้ยวขวาเข้ามานะครับอันนี้เราต้อง เลี้ยวซ้ายนะครับผมไปตามป้าตามป้ายปัตตานีนะครับผม ตรงไปนราธิวาสเข้าตัวเมืองครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอำเภอ สุไหงโกลกนะครับ เราเลี้ยวซ้ายนี่ไปแล้วก็ไปเจอสามแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีแล้วก็ตรงยาวเลยนะครับผม ปัตตานีเก้าสิบแปดกิโลนะครับผมในป้ายบอกเมื่อกี้นะ นี่ นี่ป้ายปัตตานี เก้าสิบแปด บาเจาะยี่สิบหกกิโล ยี่งอสิบสองกิโลนะครับผม ไป เขาบอกมาจากสี่แยกเมื่อกี้ มาสักห้ากิโลนะครับผมนี่ก็ถึงสามแยกตัวทีนะครับผม ถ้าเลี้ยวขวาก็จะเข้าตัวเมืองนราธิวาสนะครับเราต้องเลี้ยวซ้ายนะครับผมปัตตานีครับ พอเลี้ยวซ้ายนี่ปุ๊บก็ยาวๆเลยครับจนไปถึงสี่แยกอีกทีนึงครับ สี่แยกเอ่อ จะเลี้ยวขวาไปทางอ่าปัตตานีนะครับ จะเป็นตรงนั้นสี่แยกถ้าตรงไปจะเป็นยะลานะครับนู่นแหละ ไปถึงสี่แยกอีกทีนู่นนะครับผม ไปครับผม ยาวไปครับตีสี่สี่นาทีครับผม แยก เข้าตัวเมืองนราธิวาสครับผม ครับตอนนี้ก็มาถึงปตทแรกนะครับผม ท้องพอดีนะครับผม อ๋อมาจาก มาจากแผงนะครับ ก็ สามสิบสี่กิโลนะครับผมสายไฟต่ำเข้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกันนะครับผม นี่ เดี๋ยวแวะซื้อเอ็มร้อยกาแฟกาแฟนะครับผม ราคาน้ำมัน สามสิบห้าสี่สาม ก็มาเข้าห้องน้ำนะครับนี่ครับ ปั๊มน้ำมันปตท บ้านละหารนะครับผมโอ้โหแจ๋ว เข้าด่านอีกครับผม ตอนนี้ก็ เออน่าจะอยู่ในบ้านอะไรนะเธอบาเจาะป่ะ อะไรเงี้ย บ้านบาเจาะอะไรสักอย่างน้ำตกบาโจนะครับผมนี่ถ้าเลี้ยวซ้ายก็น้ำตกบาโจนะครับ ตรงไปปัตตานีนะครับ เออบ้านบ้านอะไรนะบือเจาะครับ หมู่บ้านบือเจาะนะครับผม ก็สนามบินเลี้ยวขวานะครับสิบสามกิโลนะครับผมอำเภอไม้แก่นตรงไปสิบเจ็ดกิโล ปัตตานีตรงไปสิบเจ็ดกิโลนะครับผม นี่ครับทางเลี้ยวไปสนามบินนะครับผม นี่เป็นในหมู่บ้านในตัวอำเภอเลยนะครับ เทศบาลตำบลบาเจาะนะครับ นี่เป็นตัว อำเภอนะครับผมเทศบาลครับ โอ้รถทหารยังสวยเลยครับ ฝั่งนู้น ต้นไม้บังนะครับถ่ายไม่เห็นนะ บึกบึนนะครับผมทหารบึกบึน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสี่สี่สิบเก้านาทีนะครับผม ปัตตานีเหลืออีก เจ็ดสิบสองกิโลนะครับผม ไปกันเรื่อยๆครับผม นี่ก็ถึง เป็นหมู่บ้านอีกครับอีกอีกหนึ่งหมู่บ้านนะครับแต่ แต่น่าชื่อหมู่บ้านอะไรนะผมก็ ยังไม่เห็นป้ายนะครับ กับรถอำเภอ ไม้แก่นครับ นี่เอาแล้วนะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตจังหวัดปัตตานีแล้วนะครับนี่ครับผมป้ายจังหวัดปัตตานีครับผม แต่ หลักกิโลบอกอีก หกสิบแปดกิโลนะผมถึงปัตตานีครับอันนี้เข้าเขตปัตตานีแล้วครับผม ก็ จะมีด่านทหารไปเรื่อยทางนะครับผม สับฟันปลานะครับ นี่ครับถึงป้ายสงขลานะครับผมปัตตานีนะครับผม ตอนนี้ถึง หมู่บ้านอะไรไม่รู้นะครับยังไม่มีป้ายบอกนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตื่นขึ้นมาย่างไก่กันแล้วผม เริ่มออกมา ร้านค้าเปิดแล้วนะครับผมขายของแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้า สิบห้านาทีนะครับ ยาวไปครับผม ตอนนี้ก็ถึงเนี่ยแยกรามันนะครับผมอำเภอรามัน เดี๋ยวซ้ายตรงนี้นะอำเภอรามัน หมวดทาง หมวดทางหลวงสายบุรีนะครับผม ป้ายหน้าป้ายอะไรนะ อันนี้อันนี้วัดไทยเนี่ยอันนี้ สายมือ ป้ายหน้าก็เป็นอำเภอสายบุรีอยู่เทิร์นนราธิวาสอยู่เทิร์นนะ ตรงไปปัตตานีนะครับ ก็ถึงด่านตรวจอีกแล้วนะครับผม นี่ด่านด่านใหญ่เลยนะครับ สายบุรีเลยสายบุรีมานะไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ด่านตรวจด่านตรวจ ผ่านด่านอีกแล้วครับผม อ่านี่เป็นอำเภอ อำเภออะไรไม่รู้นะครับผมแต่เห็นตะกี้เขียนว่าแยกเลี้ยวซ้ายอำเภอมายอครับ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นอำเภออะไรนะครับ ห้วยป่ารัด ห้วยป่ารัด อ่าเลยบ้าน ปนาเระมานะ ตอนนี้ถึงอำเภอ ยะริงแล้วนะครับผม จังหวัดปัตตานีนะครับ หน้าสถานีตำรวจภูธรยะริงนะครับด่านนี้ ตอนนี้ก็ฟ้าเริ่มจะ เริ่มจะเห็นดินฟ้านิดๆแล้วนะครับผม ตีห้าสี่สิบครับ อันนี้ก็ถึงแยก แยกบานานะครับผม แยกไฟแดงบานา ที่ช่วยรถเสียวันนั้นเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไฟแดงเนี่ย ถ้าไปทางขวานี่คืออะไรนะ คล้ายๆด่านด่านอะไรสักอย่างเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยปัตตานีเนี่ย แยกบานานะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับ ข้ามแยกหรือข้ามคลอง อ๋อสะพานข้าม ข้ามคลองนะ ไอ้คลองนี่แยก คลองครับผมคลองน้ำครับ ฟ้าสว่างแล้วนะครับผม ตีห้าห้าสิบห้านาทีครับเวลานี้ ปัตตานีครับ เดี๋ยวก็จะถึงแยก แล้วก็จะเลี้ยวขวาไปทางสงขลาคราวนี้ก็ยาวไปเลยแล้วครับผมถึงเพชรบุรีเลยนะผม ท้องฟ้าสวย แยกทางเลี่ยงเมืองนะครับผม ไฟเขียวพอดีนะครับ ตรงไปครับผม ถึงเนี่ยครับถึง โอ้ แยกปัตตานีนะครับผม ไม่รู้ชื่อแยกอะไรนะครับ เดี๋ยวดูชื่อแยกก่อนนะครับผม อ่าติดไฟแดงพอดีนะครับเดี๋ยวข้างหน้ามีด่านนะครับ ป้ายชื่อแยกอยู่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้ไม่มีนะครับ อ่ะเขียวแล้วเหรอครับน่ะโอ้ ไปกันครับ อ่าชื่อแยกเดี๋ยวนะครับดูป้ายชื่อแยกแป๊บนะครับ แยกอ่าดอนรักครับผมแยกดอนรัก อ่าข้างหน้าก็เป็น อำเภอคลองเอ่ออำเภอหนองจิกสี่กิโลนะครับผม อำเภอหาดใหญ่เก้าสิบเก้ากิโลนะครับผม อันนี้เป็นด่าน ทหารนะครับ อำเภอโคกโพยี่สิบสองกิโลครับผม นี่ รถทหารอ่าโปลิสครับบึกบึนเลยนะผม บ้านดอนรักครับ บ้านดอนรักอำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีครับผม หกโมงเช้านะหกนาฬิกาแล้วครับ มีคนวิ่งออกกำลังกายด้วยนะครับ อีก น่าจะประมาณอีกห้ากิโลครับผมถึงแยกเลี้ยวขวาครับผมจำตรงนี้ได้ เลี้ยวขวาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ถึงแยกที่จะต้องเลี้ยวขวาแล้วนะครับผม เมื่อกี้แก้ไขนิดนึงไม่ใช่ห้ากิโลนะครับสิบกว่าโลเลยนะครับผม ทีแรกก็ดูเหมือนว่าใกล้ครับแต่ไม่ใกล้นะครับผม ไกลพอได้นะ เดี๋ยว สี่แยกหน้าสี่แยกไฟแดงหน้าเราเลี้ยวขวานะครับผมไปทางสงขลานะครับผมถ้าตรงไปก็เป็นยะลานะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ยะลานราธิวาสนะ เดี๋ยวเราชิดขวากันเลยครับผม เลี้ยวซ้ายยะลา เลี้ยวขวา สงขลานะครับ สวยงามยามเช้าครับผม เทศบาลตำบลบ่อทองนะครับผม ครับผมเลี้ยวขวามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เราก็จะตรงยาวเลยนะครับผม ทหารก็เริ่มออกมาปฏิบัติหน้าที่ช่วงเช้าเลยนะครับผม เพื่อนยังไม่ตื่นเลยอยู่ด่านนี้มั้งเพื่อนนะ อำเภอจะนะห้าสิบสามกิโลนะผมเทพายี่สิบเก้านะผม หาดใหญ่แปดสิบเก้ากิโลนะครับผม พอออกจากแยกมาเดี๋ยวเราก็จะตรงกันยาวๆไปเลยนะครับผม ตรงอย่างเดียวเลยครับผมบรรยากาศดีมากครับท้องฟ้า สดใสนะผมเช้าที่สดใสหกนาฬิกา สิบหกนาทีนะครับผม สว่างคาตากันไปนะครับ ตอนนี้ วิวบรรยากาศดีนะครับผมพัดพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยนะครับผม หกนาฬิกา สิบหกนาทีนะครับผม นี่ครับ จอดถ่ายอุณหภูมิส่งพอดีนะครับผม ก็เลย ถ่าย คลิปด้วยดีกว่านะครับผมนี่พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากครับผม สวยจริงนะครับมันสวย ตอนนี้ก็ยังอยู่ อ่าเลยออกจากแยก มาเมื่อกี้ไม่ไม่กี่กิโลนะครับผม อาทิตย์สวยไหมครับ ทะเลนะครับผมอำเภอจะนะนะครับนี่ ถนนติดทะเลเลยนะครับ ตรงนี้ โอ้ท้องฟ้าสวยมากสวย สดใสเลยครับท้องฟ้า นี่ครับถึงแยกหาดใหญ่นะครับผมสะเดานะครับผมเนี่ยไอ้ที่ว่าไป ด่านนอกนะครับผมเลี้ยวซ้ายออกทางนี้นะครับแต่เราตรงไปพัทลุงครับผม